เดี๋ยวถ่ายรูปไว้
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน 2567 ครับ เรามาส่งเครื่องบรรจุแนวนอนครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อันนี้ทำการติดตั้งครับ กำลังจัดเซต เครื่อง
ลมแรงไม่ลองดูดัน ใบนี้ที่นั่นอันนี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมลูก
ใช้ได้ ไม่อันนั้นจะยาวกว่านิดนึงแล้วก็ตัด
ใส่อันนู้น
ถ้าไม่ยาวตัดได้